ก็กราบสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมชื่อนายอิคคิว สุดเจริญ แล้วก็นางสาวสิรธีร์ นันทชาตินะครับ วันนี้เราจะมาทำการนำเสนอแนวคิดของการปรับปรุงบริเวณลานธรรมจักรณตึกโดมบริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการปรับปรุงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าบุคลากรหรือว่าประชากรหลักของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นเหล่าคณาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณของ ลานธรรมจักรเนี่ยก็จะมีการออกแบบโดยใช้เราจะทำการปรับปรุงโดยใช้แนวสัญลักษณ์นะครับ ก็คือการใช้ธรรมจักรเป็นสัญลักษณ์ของการรวมใจของชาวธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับเรายังทำการออกแบบให้มีลักษณะ เป็นลักษณะสวนเป็นทรงกลมนะครับ เพื่อเป็นการแสดงถึงความยืดหยุ่น หรือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจหลังช่วงสงครามนะครับ ที่จะเป็นยุคของการพัฒนามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และที่สำคัญเนี่ยเราจะทำการพัฒนาโดยการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการปรับปรุงครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉายโฮโลแกรมของการที่ เป็นประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยติดไว้บริเวณรอบๆ ซึ่งส่งผลให้เวลากลางคืนเนี่ยจะสามารถมาเรียนรู้หรือมาเช็คดูได้นั่นเองครับว่าความเป็นมาหรือว่าความสำคัญของมหาวิทยาลัยแห่งนี้มันเป็นยังไง แล้วก็จะมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับ Sustainable การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนั่นเองครับ ขอบคุณครับ